ทุกคนวันนี้ผมมีเรื่องจะมาเล่า ก็คือเวลาเราไปทำงานที่ใหม่เปลี่ยนบริษัทใหม่อะมันก็จะมีคำถามว่าเฮ้ยทำไมบริษัทนั้นต้องรับเราเข้าทำงาน แล้วเรามาแทนที่ใครหรือเปล่าเนาะก็เลยอยากรู้ว่าเออเขาไปไหนก็เลยได้คำตอบว่าเออรุ่นน้องที่เราก่อนมาเนี่ยเขาหายไปเพราะว่าคุณพ่อเขาเนี่ยเสียชีวิต แล้วก็ทำทุนประกันไว้100 ล้านบาท เขาก็เลยลาออกจากงาน แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ว ถ้าเป็นคุณคุณจะได้เงิน100 ล้านคุณจะทำงานต่อไหมด้วยความคิดเสือกของเราก็เลยแบบ100 ล้านนี่มันประมาณไหนวะค่าเบี้ยประกัน ในฐานะที่เราเป็นตัวแทนประกัน AIA เนาะก็คือแบบทำทุน100 ล้านเนี่ยผมไม่เคยกดเลยนะ ไม่กล้ากดด้วยซ้ำไปก็เลยลองกดเล่นๆดูเพราะความขี้เสือกของเรา น่าจะทำตอนช่วงอายุประมาณเท่าไหร่ ก็น่าจะเป็นช่วงวัยผู้ใหญ่ประมาณสัก35ถึง40 ปี ไม่ได้แก่เกินไปแล้วก็ไม่เด็กเกินไปให้เรามีฐานะมั่นคงมีเงินมากพอ แล้วก็ถ้าเราแก่เกินไปเนี่ยเบี้ยก็จะแพงมากกว่า ก็เลยคิดว่าอายุของคุณพ่อเขาเนี่ยน่าจะทำประกันตอนอายุ 40 ปี เบี้ยน่าจะไม่แพงมาก ก็เริ่มทำตอนนั้น แล้วเราจะเลือกแผนประกันชีวิตแบบไหนบ้าง ประกันชีวิตมีเป็นร้อย แล้วก็มีหลากหลายมากเป็นพัน ก็ลองจัดกลุ่มมา 2 กลุ่มแบบเร็วๆเนาะ ก็คือแบบกลุ่มแรกเนี่ยประกันชีวิตแบบทั่วไปก็คือแบบเบี้ยมันจะปรับเพิ่มขึ้นตามอายุอะไรประมาณนั้น กับแบบที่2เนี่ยก็คือควบการลงทุนก็คือแบบ unit link นะครับ ก็จะมีเอาเงินก้อนหนึ่งจ่ายประกัน แล้วเงินส่วนนั้นเนี่ยจะถูกแบ่งไปให้กับการลงทุนในกองทุนรวม เพื่อสร้างผลกำไรในอนาคตโอกาสละกันนะครับ เราดูแบบแรกกันก่อน แบบแรกเนี่ยสมมติว่าผม คิดออกก็คือ 20 ปี Life Plus ของ AIA นะครับ ก็จะเป็นแบบจ่ายชำระ 20 ครั้ง คุ้มครอง1อายุ 99 ปี ทำทุนล้านหนึ่งจะอยู่ปีละ30,750 บาทต่อปี ถ้าทำทุน 10 ล้านจะอยู่ที่ 289,900 บาทต่อปี ถ้าทำทุนล้านหนึ่งเนี่ยจะอยู่ที่ตีวงกลม 2.6 ล้านบาทต่อปี จะเห็นว่าเนี่ย มันก็ค่อนข้างเยอะเนาะ ถ้าเฉลี่ย 2.6 ล้านต่อปีเนี่ยเป็นรายเดือนก็เท่ากับ 200,000 กว่า ก็ประมาณสักรถยนต์ยังไม่ได้ น่าจะเป็นรถไฟฟ้าพอได้ต่อเดือน เราดูเปอร์เซ็นต์เนาะ ถ้าเราดูเปอร์เซ็นต์สมมติว่าแบบเนี้ยมันคือการแบบที่เราจ่ายแค่ 20 ครั้ง คุ้มครองถึงอายุ 99 ปี เอา 20 ไปคูณต่อปีนะ สมมติทำทุน100 ล้าน จ่ายปีละ 2.6 ล้าน คูณ 20 จะอยู่ที่ 52 ล้าน คุณจ่ายเบี้ย 52 ล้าน เพื่อแลกกับเงิน 100 ล้าน ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ 52%นะ จะเห็นว่าเนี่ยเราซื้อเงินสด 100 ล้าน ในราคาลดเกือบ 50% ว้าว มันเป็นโอกาสของคน มีตังค์ หรือถ้าเราไม่มีตังค์ก็ทำทุนล้านหนึ่งก็ได้ ทำทุนล้านหนึ่งก็ลด 60% เพื่อล้านหนึ่งเนาะ จะเห็นว่าเนี่ยล้านหนึ่ง10 ล้าน100 ล้านเนี่ย ถ้าเรายิ่งจ่ายสูงอ่ะ เบี้ยมันยิ่งถูกลง ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ อย่าให้ตัวเลขมันหลอกเรา ให้เราคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ แล้วเราจะเห็นว่าถ้าคุณมีเงินเยอะทำเยอะโอกาสที่คุณจะได้ค่าลดเนี่ยมันก็เยอะตามไปด้วย นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนรวยถึงรวยขึ้น นี่คือประกันชีวิตที่ทำให้เรานั้นได้เงินส่วนลดในมูลค่าเกือบครึ่งของเงินสดที่อนาคตเราจะได้ มาดูแบบที่2 แบบที่ 2 คือการควบการลงทุน Unit Link แบบนี้ผมแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มแล้วกัน กลุ่มแรกคือแบบ for infinite wealth แบบพวก high net worth เนาะ ก็คือแบบทำทุนเป็นร้อยล้าน ร้อยล้านเนี่ยจ่ายแค่ 20 ครั้งเหมือนกัน คุ้มครองไปเรื่อยจนกว่ามูลค่าพอร์ตเราเนี่ยโอกาสกำไรเนี่ยมันมีมากกว่า100 ล้าน แต่ถ้าทุนชีวิตเราเนี่ยจะไม่มีทางต่ำกว่า100 ล้านแน่นอนนะครับ อะไรประมาณนี้ ทำทุน100 ล้านจ่ายปีละ 1.8 ล้านบาทต่อปี ตกเดือนละ 150,000 ถ้าเราจ่าย 20 ครั้ง 1.8 ล้าน คูณ 20 จะเท่ากับ 36 ล้านบาท เอาเงิน 36 ล้านบาทไปแลกกับเงินสด 100 ล้านบาทให้กับครอบครัว เฮ้ย คุณจ่ายเงินแค่ 36% ของเงิน100 ล้านทั้งหมด ไอ้สัตว์ แม่งโคตรถูก มาดูแบบที่ 2 อิสระพัฒน์ไอ้ตัวนี้เป็นตัวยอดฮิตมากสำหรับคนที่แบบอาจจะทุนน้อย ข้อดีของตัวอิสระพัฒน์นี้ก็คือ เราสามารถที่จะ add on ประกันสุขภาพได้ โดยไอ้ประกันชีวิตบวกกับประกันสุขภาพแบบนี้มาทำให้เราเบี้ยจ่ายเบี้ยคงที่ตลอดชีวิต เขาเรียกว่าแบบ UDR นะครับของอิสระพัฒน์จะทำให้เราจ่ายเบี้ยคงที่ตลอดชีวิตก็คือ ณวันที่เราทำวันแรก ถ้าเราทำอายุน้อยเบี้ยจะถูก และคุณจะจ่ายเบี้ยถูกนั้นไปตลอดชีวิต ถ้าคุณทำอายุมาก เบี้ยคุณจะแพง และคุณต้องจ่ายเบี้ยแพงไปตลอดชีวิตนั่นเองนะครับอ่ะมาดูกันว่าทำไงบ้าง สมมุติว่าผมทำอิสระพัฒน์100ล้าน ผมจะตกจ่ายเบี้ยปีละขั้นต่ำๆคือ 1 ล้านบาทต่อปี จะจ่ายเบี้ยเพิ่มกว่านั้นก็ได้ เพราะว่าเบี้ยเราจ่ายเพิ่มเนี่ยมันจะไปลงทุนเนาะ อันนี้ผมตีแบบตีต่ำๆให้เลย100ล้านจ่ายปีละล้านเชี่ยจ่ายเอาเงิน 1 บาทไปแลกเงิน100บาท เอาเงิน 1 ล้านบาทไปแลกเงิน100ล้านบาท โคตรกำไร อ่ะมาดูแบบที่2ฮะสมมุติว่าเราแบบเอ้ยเป็นคนธรรมดา100ล้านนี่เยี่ยมจ่ายปีละล้าน หาเงินเดือนปีละแสนยังยากเลยอ่ะมาดูกัน สมมุติว่าผมจ่ายเอาทุนสัก 50 ล้านเนี่ย แต่ว่าเราจะเอาทุนสักล้านหนึ่งก็ได้เนาะทำทุนสักล้านหนึ่ง500,000อะไรวันนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าเราให้มันท้าทายหน่อยตัวเองเนาะทำทุน 50 ล้าน 500,000 บาทต่อปี ตกเดือนละ 41,000 บาทต่อเดือน เอาเงิน 500,000แลกกับ 50 ล้าน ไอ้เงิน 500,000เนี่ย สมมติ 20 ปีผ่านไปเอาไปลงทุนด้วยเนาะ มันจะเป็น 500,000 บาทต่อปีทุกๆปีเนี่ย เอาไปคุ้มครองชีวิตและการลงทุน เมื่อเอาไอ้ส่วนที่การลงทุนเนี่ยมีโอกาสทำให้มูลค่าเพิ่มในพอร์ตของเราโตขึ้น และกำไรจากกองทุนเนี่ยจะมาบวกกับทุน 50 ล้าน โอกาสที่คุณจะได้ทุนชีวิตมากขึ้นมากกว่า 50 ล้านเนี่ยมีโอกาสที่มากกว่า อาจจะกลายเป็น 60 ล้าน 90 ล้านในอนาคต 20 ปี 40 ปี ทุนชีวิต 50 ล้านเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเกือบ100 ล้านเลยก็ได้นะครับ หรือเราจ่ายปีเดียว 500,000เนี่ยเกิดตุยมาปีที่2เนี่ยคุณจ่ายไป 500,000 บาท คุณได้ 50 ล้าน ไม่ต้องพูดแล้วมากครับนี่คือประกันชีวิตเนาะเราทำเงินสดที่ลดราคาให้กับลูกค้า สมมติคุณลูกค้าได้เงิน100 ล้าน คุณจ่ายแค่ปีละล้านน่ะปีหน้าคุณตุยคุณได้เลย100 ล้านอ่ะนี่คือเงินสดลดราคา ไม่ว่าจะอะไรก็ตามเนาะประกันชีวิตเนี่ยจะทำให้เรานั้นทำงานเพื่อให้คนข้างหลังเรานะครับแต่ว่าถ้ามุดเราไม่มีครอบครัวไม่มีลูกไม่มีหลานนะครับเป็นตัวคนเดียวทำไมต้องทำประกันชีวิตด้วยล่ะ ถ้าเราไม่ได้ใช้เนาะที่จริงแล้วประกันชีวิตเนี่ยมันสามารถมีมูลค่าเวนคืน มีมูลค่าของพอร์ตมูลค่าลงทุนเนาะต่างๆเนี่ยเราสามารถเวนคืนได้ในอนาคตตอนที่เราเกษียณนะครับแล้วเอาเงินตรงนั้นเป็นเงินสดให้กับเราใช้ในตอนเกษียณได้ ถึงแม้มูลค่าบางทีอาจจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับความเสี่ยงแล้วก็แต่ละแบบแต่อย่างน้อยครับมันทำให้เรามีเงินสดทำให้เรารอดในชีวิตประจำวันได้ เพราะการประกันชีวิตคือการคุ้มครองความเสี่ยง กระจายความเสี่ยง และทำให้เรานั้นมีเงินใช้ในวันที่เราเสี่ยงนั่นเองนะครับถ้าใครสนใจประกันชีวิตแบบแตกต่างแตกแตร่งถ้าใครสนใจประกันชีวิตที่แตกต่างกันไปเนาะก็สามารถที่จะปรึกษาผมได้เพราะว่าแต่ละคนนั้นมีความต้องการที่ไม่เหมือนกัน และประกันชีวิตก็ออกแบบมาเพื่อความต้องการที่หลากหลายแตกต่างกันนั่นเองก็ลองติดต่อกันมาได้ครับผมพลเอยินดีให้บริการฟรีนะครับปรึกษาฟรีได้เลยฮะขอบคุณมากครับ